สังกัปปานี่หมายถึงว่า พระพุทธเจ้าห้ามทำในสิ่งที่มันไม่ดีเห็นไหม มณีโช คำว่ายะถามันก็อยู่เราก็ไปแล้วแม่ยะใช่ไหม ใครยังไม่รู้บ้างว่าเราไปทำอะไรอยู่ เราไปประกาศทำปักหมุดเห็นไหม ไปก่อนที่เราไปตำบล อุโมงค์
อุโมงค์
เห็นไหม พอเราไป อำเภอตำบลอุโมงค์แล้ว รถเรามันเล็กลงใช่ไหม
เล็กลงครับ
ว่าเราไปอุโมงค์แล้วเราก็มาสร้างอุโมงค์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราไม่ไป แผนที่โลกเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เห็นไหม เราไปแม่ยะ หรือไป คำว่ายะถานี่หมายถึงอะไรหมายถึงการทำหน้าที่ของเราด้วย ยะถานี่หมายถึงยะถาของพวกเราหรือว่าความสามารถ หรือยะถากรรมของพวกเรานั่นเอง มันถาถมเข้ามาเห็นไหมยะถา พอเราไปแม่ยะ เรากลับมาที่ ก่อนที่เราจะไปแม่ยะเราไปที่จอมทองก่อน แล้วคราวนี้เราไปที่ฮอดก่อนเห็นไหม
ฮอด
เราไปอำเภอฮอดก่อนเห็นไหมฮอดศรีวิไล เราฮอดแล้วฮอดศรีวิไลแล้วเห็นไหม เราก็กลับมาที่ พาน
พาน
อำเภอพานเพื่อมาทำอะไร มา
หาเซียน
หาคนที่
ศรีวิไล
ศรีวิไลหรือคนที่แจ้ง
เซียนศรีวิไล
เรียนศรีวิไล
เซียนหมายถึงผู้ส่งสารหรือผู้ทำ
โอ้วิเชียร
จนชิน
วิเชียรศรีวิไล
เห็นไหม ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยเพราะเราต้องไปรับ ธรรมชัยหรือธรรม เห็นไหม
ลุง
เราไปรับศรีวิไลกับธรรมชัยเพื่อ
ลุงนำคุณธรรมชัย
ทำให้เกิดขึ้นบนพื้นฐานธรณีเห็นไหม แล้วก่อนเราจะกลับเราไปทำอะไรด้วย
ชาติช่อแฮ
ไดนาโม
ไม่ใช่
ไดนาโม
ไปโคลนนิ่งก่อน
อ๋อเป็นคนนิ่ง
ใครยัง
ความจริงมา
โคลนนิ่ง
เนี่ยครับคนนิ่ง
คนนี้โคลนนิ่งนะเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงนะเนี่ย
ตัวโคลน
เอ้ยไหนลองหยิกดูดิโคลนนิ่งเจ็บไหม